สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สะพานปทุมธานี1ครับ Night Fishing ครับวันนี้ มาตั้งแต่ดึกเลยครับ มาลองตกดูว่า มีปลาสวายหรือเปล่า โอ้ย ไม่ประสบความสำเร็จมาหลายคลิปแล้วครับปลาสวายเนี่ย ไงก็คอย ลุ้นต่อไปครับ เดินเหนื่อยฮะขึ้นบันไดมา สู้ๆครับ ครับผมตอนนี้ก็เบ็ดลงแล้วนะครับ ลงไป2 คันนี่ฮะ บรรยากาศกลางคืนครับตอนนี้นานาก็ ใช้ไฟใช้อะไรกันนะ ดูจันนูนครับ ไงครับได้ไหมครับ
ดูที
ส่งหน้าแป๊บหนึ่ง จะได้ตัวขาวตัวขาวเลยอะ
กูไม่ได้ทำความผิด
Night Fishing ครับวันนี้ครับผมไงก็คอยติดตามลุ้นกันต่อไปครับผม อย่างนี้แล้วครับเราใช้ แป้งพิซซ่าครับ น้ำแดง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเดี๋ยวกูจะเปลี่ยนสูตรละปลาไม่แดก <laughs> นี่ฮะ Night Fishing ครับวันนี้สะพานปทุมธานี1ครับก็นานาก็เยอะเหมือนกัน
นี่ยังไม่เช้าเนี่ยคนมาเกือบ30แล้วเกือบ
ในเช้าคนมาเต็มเลยอ่ะ ครับ จะโดนด่าไหมเนี่ยส่งหน้าใส่หน้าเขา วางเบ็ดที่นี้ต้องระวังนะมีมอไซค์วิ่งมานะ ต้องดูด้วยไม่งั้นเดี๋ยวโดนมอไซค์งานเข้า ต้องคอยดูรถให้ว่างครับผมตอนนี้ก็ ฝากไว้ครับคนที่มาสะพานปทุมธานีฮะมาใหม่ๆ ไปแล้วครับจะลงแล้ว3 คันแล้วครับวันนี้ แต่อีกฝั่งหนึ่งได้ขึ้นมาแล้วยังไงก็ ติดตามให้กำลังใจลุ้นกันต่อไปครับผม จะใส่บนมากไม่ได้นะเดี๋ยวเข้าตานานาเขาเดี๋ยวจะมีปัญหาสู้ครับ ผักตึมครับตอนนี้ ไฟฉายส่องไม่ไกล มีแต่ผักครับตอนนี้ลุยกันต่อไป ครับผมตอนนี้ฝนตกครับงานมาครับ เปลี่ยนเหยื่อรอบ2ดูจันนุนครับ ไหวไหมครับ
โอ้โห ลงก็จะไม่ไหวอ่ะ
Night Fishing โดนแล้ว เอาล่มมาล่ะ ไม่ได้ฉายหน้าครับเกรงใจ ปล่อยปลายกันเลยทีเดียวครับผมงานนี้ มาแล้วครับคืนนี้ครับสะพานปทุมธานีครับ ปลาก็ยังไม่ได้ สว่างแล้วสว่างคาตาครับผม สว่างเพียบตอนนี้นี่ครับตลาดปทุมฮะโอ้โหบรรยากาศ โอ้โห ผักมาป่วนครับตอนนี้ ตรงนู้นก็มีนะมานั่งทำอะไรอยู่นะ ทำอะไรวะ นั่งเล่นโทรศัพท์ครับ สักพักโดดตู้มหรือเปล่าไม่ใช่นะ <laughs> ถ้าดังตู้มมาแน่นอน ไม่ได้เปิดแฟลชฮะตอนนี้มืดๆกันไว้ก่อน กลัวไปกวนนาๆเขา ไงครับอาจารย์นูนวันนี้ โอกาสให้เอาสูงไหมครับ
ต้องสู้หน่อย
เดี๋ยวพอแสงมานะสู้จนแสงมา
ใช่
ตอนนี้ลงแค่2 คัน
สว่างอะกลัวสว่างด้วยต้องลงน้อยไว้ก่อน
เดี๋ยวแดดมาปุ๊บใส่เลย4 คัน
แดดมาปุ๊บเต็มเลย
เต็มเลยสวยเลย สมเจตเราน่ะ
ใช่ใช่
ไปไหนมันไม่เลิกตกอย่างนี้
ส่งลูกค้าเลย
ของลูกค้าอ๋อ บรรยากาศครับสะพานปทุมธานี1นะฮะวันนี้ Night Fishing น่าจะ จบแบบไม่สวยเหมือนเดิม
เย็น
ใจเย็นครับเดี๋ยวรอช่วงหัวค่ำเอ้ยหัวอะไรวะ ฟ้าสาง เช้าตู่เนี่ยใจเย็นครับมาเป็นแถวเลยครับตอนนี้ครับ สุดยอดจริง มาแล้วเนี่ยคนได้น้องนูน ถ่ายคลิปก่อนเอาแล้วครับตัวแรกครับคืนนี้
โต
โอ้ยใหญ่อยู่
เล็กไหม ปลาเล็กไม่ปลาเล็ก
ปลาเล็กเหรอ อ๋อ
มันอ่อน
อ๋อไข่มันอ่อน
ฮะ
ไข่มันอ่อน
อ๋อ
นี่ครับโอ้เตรียมตัวช้อนเต็มที่เลย ซื้อมาได้ช้อนกี่หนวะเนี่ย
ปลาเล็กปลาเล็ก
แต่มันกินหลายหนอยู่แล้ว
ไม่ได้ซื้อครับทำเองครับผมอยู่
เอาทำเอง ไปดูครับผลงานครับผมปลาอะไร
สวยอยู่
ไอ้ห่าเยอะเยอะอย่างตัวเป็นโลเลย <laughs> นึกว่า2 โล ขันอ่อนเนี่ย
ไม่เอาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเว้ย สร้างกระแสหน่อย
เออ เขามาเขาวัดกันจังเรามานั่ง
สายอยู่เจ้าพระยา เราสักตัวเล็กด้วยไง สายอยู่เจ้าพระยาขึ้นแล้วครับผมตอนนี้ อะไรวะ
นอกปากนอกปาก
ขอบปากนะ เยอะเยอะด้วยว่าตัว2 โล พันอ่อนมาแล้วครับนะได้แล้ว พอได้กันแล้วนะเรายังเงียบเลยเนี่ย
ปลาเล็กมาแล้ว
ปลาเล็กมาแล้วเดี๋ยวตัวใหญ่ขึ้น
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
เนี่ยมาเต็มเลยเนี่ย
นู่นตะหม้อนู้น
โอ้ยวาเต็มเลยฮะ ครับผมตอนนี้ก็สว่างคาตาครับยาวาก็มาเต็มเลยอ่ะ บรรยากาศสะพานปทุมธานีครับ ไม่รู้ยังไม่กลับสู้ฝนจริงเลย <laughs> นะ สว่างก็ลอยมาเรื่อยๆครับตอนนี้ครับ มาไม่เยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวพอมีสว่างหน่อยเดี๋ยวก็กลับแล้วยังไงก็คอยเป็นกำลังใจด้วยครับตัวเดียวก็พอแล้ววันนี้ ยังไม่กินเลยที่ถ่ายแล้ว สว่างคาตาครับสะพานปทุมธานี1รู้สึกปลาจะขึ้นริมนู้นไงริมน้าริมนู้น ครับผมตอนนี้ก็ลงไปเอาร่มมาแล้ว วันนี้ก็สู้กันสุดครับฝนตกฮะ สะพานปทุมโอ้โห สุดยอดมาก บรรยากาศไม่เป็นใจครับวันนี้ครับ หรือพวกนานาก็ไม่ยอม สู้จริงครับ
เดินไปเจรจาเนี่ย
ฮะ
เดินไปเจรจา
เฮ้ยยุมันโดดน้ำไปเลยจบ เพราะมันทำให้ปลาเราไม่กินนี่
แต่ถ้าวุ่นวาย
ฝนตกก็ไม่ท้อครับวันนี้สะพานปทุม จะต้องเอาปลาขึ้นมาให้ FC ได้ดูให้ได้ <laughs> สถานการณ์นี้ถ้าได้ปลาไม่โคตรฟุกเลยนะเว้ย
นะ เจอช่วงนี้เจออากาศอย่างนี้ทุกทีเลย
ประมาณ 20% น่ะถ้ามีโอกาสได้ปลานะเว้ยมัน ฝนต้องตกอย่างเงี้ยมันไม่มี
แต่วันที่ 16 เนี้ยเขาอยากให้มีอย่างนี้นะ
16ลงทะเลด้วย ลงมาเจอคลื่น5 เมตรยังไม่ไหวนะ โอ้ย ผักเต็มเลย สะพานปทุมธานีเวลาขว้างเบ็ดต้องดูรถข้างหลังเลยนะฮะ มันจะมีรถมาเดี๋ยวไปเกี่ยวเขา งานเข้า แต่โนวันนี้ก็โตเปียกครับสู้เต็มที่ครับ นี่ครับวิถีแม่น้ำเริ่มขึ้นอีกแล้ว เรือพ่วงมาแล้ว ทั้งฝนทั้งยาวาอากาศก็ไม่เป็นใจไม่มีแสงไอ้ปลาไม่ค่อยกินนะ มาแล้วครับ
ลงแล้วเมื่อกี้
ฮะ
ลงสว่างแล้ว
วิถีครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับตอนนี้ก็ โอ้ยโหแม่งสูงเลยเนี่ย แล้วน้ำมันเยอะมากเลยเนี่ย เนี่ยจะถึงขอบเลยอ่ะยอดครับผมวันนี้
เรือใหญ่เลยไหม
เสียดายไม่มีแสงเลยวันนี้ฝนตก ไงก็สู้ต่อไปครับอาจจะช่วยอาจารย์นูนนะครับ
ดูคนเลย
ฮะ คนบานแล้วเขาสู้มีคนข้างหน้าแล้วเขาตกมาสวายจากได้ปลาเพียน ปลาเพียนเต็มเลยอะ เอาตะกร้อมั้งหรืออะไรก็ไม่รู้อะ ครับผมตอนนี้ก็สว่างคาตาครับผม สะพานปทุมธานีครับ ปลายังไม่กินสักแอะเลยครับตอนนี้ อาจารย์นูนผูกเป็นใหม่ครับตอนนี้ เอาไปลงเต็ม steam แล้ว4 คันพอ บรรยากาศครับ หมุนเร็วนิดนึงนี่ครับนานา คนเพียบวันนี้ยังไงก็คอยติดตามลุ้นครับ แต่อยู่ทั้งคืนยังไม่กินเลยนะ ยังไม่กินนะทั้งคืนไงก็สู้ต่อไปครับผม สูตรเด็ด เดี๋ยวกูว่ากูยังต้องเปลี่ยนสูตรแล้วล่ะ ปลาไม่แดกเลยเนี่ย
ไม่จะกลัว
ตะกรวดน่ารักไหม เฮ้ย
เต็มแล้ว
โดนป่ะ ตกวันนี้ต้องระวัง สวะยะวาด้วยครับมาตลอด การขว้างการอะไรก็ต้องดูรถว่ามันมีเปล่าต้องให้รถว่างนะฮะเดี๋ยวตกเบ็ดไว้เกี่ยวเขา บรรยากาศช่วงเช้าครับปทุมธานีฮะนี่โอ้โห บรรยากาศสวยงามตอนนี้คนก็เริ่มมาเยอะแล้วอ่ะ ตอนคืนถ่ายไม่เห็นตอนนี้ก็คนเพียบเลย ยังไม่มีใครเอาปลาใหญ่ขึ้นฮะ มาดูจันนูนนี่ดีกว่า
ล่องเรือ เรือมา
ตรงนี้ที่เดิมดีแล้ว
เรือมา
เวลาคว้างเบ็ดต้องดูเลยนะมันมีร่องเรือนะ คว้างยากอยู่ที่นี่ วู้ โอ้ม เมื่อกี้ผมคว้างไปทีแล้วอ้าวไปละ ขนมปังติดนู่นแล้วอันนึงเราคว้างเอง <laughs> โคตรฮาเลยครับตอนนี้ แวกๆหน่อย ครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ เดี๋ยวกลับดีกว่าปลาไม่กินฝนตกครับตอนนี้ก็ ดูบรรยากาศดูจันนูนครับ ให้อาหารปลาเสือแล้วอ่ะ
แล้วมาหลายวันเลยเนี่ย
แม่ครับ ว่าวสองคนแล้วนะ เราเนี่ยมากันเองว่าวตลอดเลยครับตอนนี้ บรรยากาศครับยังไม่มีใครปลาขึ้นเลยมีตัวเล็กขึ้นอยู่ไหนอยู่ ทั้งคืนเห็นขึ้นอยู่2ตัวสายยู <laughs> นี่ครับบรรยากาศสะพานปทุมธานีนะ ฝนตกครับปลาไม่กินวันนี้ มาตั้งแต่ตี 4ไม่ได้วัดปลาอะไรสักตัวไงก็ติดตาม MONSTERFISHINGTHAILAND ครับ สู้ต่อไปครับ EP หน้าไปไหนก็คอยติดตามนะครับ นี่ครับไปละ <laughs> นี่บรรยากาศก็ฝนตกครึ้มทั้งวันครับปลาก็น่าจะไม่กินหรอก ไม่มีแดดปลาไม่กิน ดูจานุนจ่อยครับวันนี้ แห้วมาหลายนัดมาก แห้วตลอดเนี่ย <laughs> โดดน้ำอ่ะ <laughs> ไปเลยครับ โดนครับเหยื่อผมอยู่ข้างบนนั่นหนึ่งแล้วเนี่ย
ทำไม่ได้อะถ้าไม่เทพทำไม่ได้อะดูดิ
<laughs> ไอ้ฮะ
ตีติดเสาไฟอ่ะ
ขนมปังติดเสาไฟฮะขนมปังกับแป้งพิซซ่า นี่ครับเดี๋ยวเก็บเบรกกลับแล้วครับไงก็ พบกัน EP ต่อไปครับ EP นี้สอง EP เลยจะติดเลยอ่ะแม่งไม่ได้ปลาเว้ย แย่มากครับไปแล้วครับ พบกัน EP ต่อไปไปแล้ว เก็บเบ็ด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 
ต่อไปนู่นน่ะ
ฮะ16เลยอ่ะโอ้
ลงเล
ลงเลอ่ะลงเลเดี๋ยวพบกันที่ลงเล ขายอะไรวะลุง นี่ครับวิถีเจ้าพระยาฮะขายหอย ตะลุงนี่แกขายหอยใช่ไหม นี่ วิถีเจ้าพระยาครับเริ่มมาอีกครั้งฝนก็มาแล้วไปดีกว่า